พ่อแม่ใช้เครดิตลูกซื้อที่ดินเลย พ่อแม่กู้ไม่ผ่าน ให้ลูกเป็นคนกู้ แล้วก็เป็นใส่ชื่อลูกโฉนดชื่อลูกนะ เพราะพ่อแม่กู้ไม่ได้ เงินธนาคารจ่ายผู้ขาย ใครเป็นเจ้าของที่ดิน เจตนาจริงๆ พ่อแม่จะซื้อแหละ แต่พ่อแม่กู้ไม่ได้ ก็เลยให้ลูกไปกู้แทน เป็นผู้ซื้อแทนโฉนดชื่อลูก แต่พ่อแม่จ่ายให้แบงค์หลักตะกี้จำได้ไหมครับ เงินใครฮะ เงินธนาคาร ใครกู้ครับ ลูกกู้ ลูกเป็นหนี้ พ่อแม่จ่ายใช้หนี้ ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นอย่างอื่นโฉนดแปลงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูก มันเหลือประเด็นตรงที่ว่า เงินที่พ่อแม่จ่ายไปอ่ะ พ่อแม่ให้ยืม หรือจ่ายหนี้แทน ถ้าให้ยืมก็ไม่มีสัญญากู้อีก มันมีหลักฐานช่องโหว่ทางกฎหมายเต็มไปหมดเลย สรุปถ้าเป็นกรณีเหล่านี้ครับทำหลักฐานนะครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นคนบอกเลย ถ้าคุณไม่ทำคุณทำใจเลย ไม่ฟ้องร้องก็ปล่อยเขาโกงไป มีอยู่สองอย่างทำดีกว่า
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล